สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่503กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน EP นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมด้วยกันทั้งหมด26หมายเลขหรือว่า26รายการนั่นเองนะครับเรียงตั้งแต่หมายเลขที่1นี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่26ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1นี้มานะครับผมนี่นะครับเปิดมาด้วยนะครับพี่ๆสำหรับนี้นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับผม พระซุ้มกอนะครับ พิมพ์มีกระหนกข้างนะครับพี่ๆเนื้อดินนะครับบุลานทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสำหรับนะครับพี่ๆพระซุ้มกอรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่1ใน EP นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเปิดให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระซุ้มกอหมายเลขนี้นะครับ700บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้กันดูได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามนะครับโทรนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาหาผมก็ได้นะครับพี่ๆเอาที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะครับผม นี่นะครับดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมหากยังดูไม่ชัดอย่างไรนะครับสามารถสอบถามนะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมติดต่อมากันได้นะครับ องค์แรกนี้700บาทนะครับพระซุ้มกอนะครับถัดมานะครับผมองค์ที่2องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการหมายเลข2นี้นะครับนี่นะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับหมายเลข2นี้นะครับผมรายการนี้เลยนะครับเอาในราคานะครับผม700บาทนะครับพี่พิเศษเลยนะครับผม700บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมติดต่อเข้ามาพูดคุยนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่2ใน EP นี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผมผิวสวยมากนะครับองค์นี้นะครับ700บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆพิมพ์เตารีดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่3องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ550นะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมรายการที่3นี้นะครับผม550บาทนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดหมายเลขนี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผม550บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมากันได้นะครับพี่ เบอร์โทรไลน์แอดผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผมเพียงแค่นะครับพี่ๆดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจเท่านั้นนะครับก็สามารถเช่าบูชาได้เลยนะครับผมหมายเลข3นี้550นะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์เบตงหมายเลข4นะครับพี่ๆองค์นี้ก็550บาทนะครับถ้าหากท่านใดสนใจคู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษที่ 1,000 บาทนะครับพี่ๆ พร้อมส่งให้เลยนะครับผมนี่นะครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เบตงนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้หมายเลข4นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ราคานะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจ2รายการนะครับขึ้นไปนะครับผมสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลข4นะครับผม550นะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงหนึ่งนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆมาพร้อมแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นปี2562นะครับพี่ๆเหนือดวงหนึ่งหลวงปู่มหาศิลานะครับองค์นี้นะครับหมายเลข5นะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงหนึ่งรายการนี้นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมดูนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ เอา600บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้สวยนะครับพี่ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับผม600บาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญเหนือดวง1นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผม ปี 2562นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับ EP นี้ผมมีมาแบ่งปันให้2องค์นะครับเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่น2นะครับวันนี้เป็นรุ่นแรกกันก่อนนะครับพี่ปี 2562นะครับผมอายุ75ปีนะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่5นะครับผมนี่นะครับ เปิดให้ในราคา600บาทนะครับผม แต่นะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับผมสนใจรับหมายเลขที่6ไปด้วยนะครับพี่เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ นี่นะครับองค์นี้ก็600บาทนะครับผมนี่จะเป็นรุ่น2นะครับผมเนื้อสวยเลยนะครับพี่หมายเลข6นี้นะครับ รุ่น2นะครับผม นี่นะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้นะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผม600บาทนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจรับคู่กันนะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับพี่ๆติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับดูนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวง2นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม อันนี้อายุนะครับผม80ปีนะครับปี2567นะครับผมจะห่างจากรุ่นแรก5ปีนะครับพี่ๆ รุ่นเหนือดวง2นะครับผม ท่านใดยังไม่มีก็ลองพิจารณาลองดูลองชมองค์นี้กันดูได้นะครับผมเผื่อถูกใจนะครับผมองค์นี้นะครับ600บาทนะครับผมสนใจ2องค์ให้ในราคาพิเศษสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับเป็นปิดตาจัมโบ้1หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับผมหลังยันตรีเนื้อใบลานองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้1นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่7นะครับฝังตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ550 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับจัมโบ้1นะครับ นี่นะครับ550 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่เป็นผิวด้านหลังนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจก็รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม550 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นกระหนกข้างนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผิวสวยนะครับพี่ๆกระหนกข้างเนื้อใบลานนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เอา750นะครับผมรายการนี้เลยนะครับ ปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม2ดอกนะครับผม นี่นะครับ750 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ750 บาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัด ประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่10นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลข9นะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมนี่นะครับผิวสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมพระเนื้อดินนะครับ พร้อมเลี่ยมด้วยนะครับพี่องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมองค์นี้นะครับ700 บาทนะครับผม700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่9นี้นะครับผมนี่นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมได้มาพร้อมกันนะครับผมได้มาพร้อมเลี่ยมทั้งคู่กันเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นพระรอดนะครับผมพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้ก็700 บาทนะครับแต่ถ้าหากท่านใดสนใจ2องค์เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผม 1,300 บาทนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม ถ้าใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับพี่ๆ นี่นะครับ หากยังดูรูปภาพหากยังดูในคลิปไม่ชัดนะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมจะพยายามลงกล้องให้ดูแบบชัดๆนะครับพี่ๆเพื่อนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมได้ดูผิวองค์พระนะครับที่จะเช่าบูชากันได้ชัดๆนะครับผม ถัดมานะครับหมายเลข11ครับ2รายการ11 12นี้จะเป็นหลวงพ่อคูณทั้ง2องค์นะครับอันนี้จะเป็นปี19นะครับพี่ๆเนื้อทองแดงนะครับปี2519นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมเนื้อทองแดงผิวสวยๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นรอยจานนะครับ นี่นะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมรุ่นสร้างบารมีปี2519นะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมเหรียญสวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข12ครับ อันนี้จะเป็นรุ่นปี17นะครับผมรุ่นขุดสระปี17นะครับพี่ๆอันนี้ออกที่วัดสระแก้วนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมให้ในราคาเท่ากันนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่500 บาทนะครับผม500 บาทนะครับผมถ้าได้สนใจ2องค์ก็มีราคาพิเศษให้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆ นี่นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้เป็นรุ่นนะครับผมขุดสระปี17นะครับผมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผมได้มาพร้อมเลี่ยมก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ตลอดเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ รูปหล่อนะครับผมรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ปี2482วัดหนองโพนะครับผมรายการนี้700 บาทนะครับผมสำหรับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับพี่รายการที่13นะครับผมเปิดให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมรูปเหมือนนะครับผมเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อเดิมนะครับ 700 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ 13 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นด้านใต้ฐานนะครับ เหมือนจะเป็นรอยจานด้วยนะครับพี่ๆถ้าหากดูดีๆนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมองค์นี้นะครับ700 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนาคนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่14นะครับผมปิดตาองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นน่าจะเป็นเมฆพัดนะครับพี่ๆขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมสับสนกันนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับผมรายการที่14นะครับผม น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับดูจากรอยยันด้านหลังนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมองค์นี้นะครับให้ในราคา400 บาทนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมนะครับผมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมรายการที่14นี้นะครับ400 บาทนะครับผมถัดมานะครับหมายเลข15ครับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อสี ออกเหลืองๆนะครับพี่ๆไม่ได้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับผม น่าจะเป็นผงพุทธคุณนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับนะครับรายการที่15นะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังแบบนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับเป็นพระกริ่งนะครับผมนี่นะครับเขย่าแล้วมีกริ่งนะครับผมไม่ตันนะครับพี่ๆเสียงกริ่งยังมีอยู่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับผม450นะครับสำหรับหมายเลข16นี้นะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับ นี่นะครับผม450 บาทนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆพระกริ่งรายการที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ หมายเลข16นะครับผมพระกริ่งนะครับผม นี่นะครับ450นะครับพี่ๆนี่เป็นใต้ฐานนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมให้ลง กล้องให้ดูได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า กรอบอาจจะบังอยู่นะครับพี่นี่นะครับ รายการที่16นะครับผม450นะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับผมหมายเลข17นะครับรายการนี้400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่17นะครับผมสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้เนื้อเก่ามากนะครับผมพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับ นี่นะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับ400 บาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่18นะครับพี่รายการนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับสำหรับหมายเลข18นี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับพี่ นี่นะครับ ผิวองค์นี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับพี่มีคราบสีทองนะครับผมติดอยู่ที่ผิวด้วยนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม ผิวด้านหลังนะครับพี่500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่19นะครับพี่รายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมจะเป็นนะครับเจ้าสัวนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่น2นะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับพี่องค์นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกล่องนะครับพี่หมายเลข19นะครับผมเป็นเจ้าสัว2นะครับพี่หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับพี่สำหรับเจ้าสัวองค์นี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ รายการนี้นะครับ หมายเลข19นะครับพี่ใน EP นี้นะครับผม เจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าไม่สนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้นะครับ หมายเลขที่20นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับองค์นี้เอา700 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่20นี้นะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับผมสนใจจริงๆก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมจะดูรูปภาพกันก่อนก็ได้นะครับพี่ๆชมให้ชอบใจชมให้ถูกใจกันดูได้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขที่20นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ700 บาทนะครับผมแต่พูดคุยกันได้ครับถัดมาครับหมายเลข21นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระนางพญานะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม700 บาทเหมือนกันนะครับผม700 บาทนะครับผมสำหรับพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆดูผิวกันได้เลยนะครับผมพระนางพญารายการนี้นะครับ เป็นองค์ที่21นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้นะครับ700 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 22 ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 22 นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ องค์นี้ผมเอา 500 บาทแล้วกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ หมายเลข 22 นะครับผมเปิดให้ในราคา 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆ500 บาทนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆถ้าใครสนใจก็สอบถามมากันได้ครับ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆ หมายเลขนี้ 500 บาทนะครับ ถัดมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ ผมเป็นจอบใหญ่นะครับ หมายเลข 23 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผมให้ในราคา 350 นะครับสำหรับจอบใหญ่นะครับ ผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลข 23 นะครับผม 350 บาทเท่านั้นนะครับผม 350 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ นี่นะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับ ผมหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ ผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบเงินผสมเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ350 นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 24 นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นรุ่นแรกปี 2465 นะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ ผมเหรียญพ่อฉุยองค์นี้นะครับ เอา 450 นะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ ผมรายการที่ 24 นะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ รายการที่ 24 ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม 450 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ 450 นะครับผมพ่อฉุยองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 25 นะครับผมจะเป็นนะครับข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ550นะครับผมสำหรับหมายเลขรองสุดท้ายนี้นะครับ ผมจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆ550 บาทนะครับ ผมรายการนี้เลยนะครับ 550 บาทเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ ผม พร้อมเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆเลี่ยมสวยด้วยนะครับ ผมองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเหรียญข้าวหลามตัดปู่เอี่ยมนะครับ ผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม 550 นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายนะครับ ผมใน EP นี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับ ผมในงานผูกพันธสีมานะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินาธาโรนะครับ ปี 2521 นะครับ ผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆนี่นะครับ ผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทนะครับ ผม 500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับ ผมหลวงพ่อกวยนะครับ ผมชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ ผมด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับ 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ผมรายการที่ 26นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สวยแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวนะครับ ลองดูกันได้นะครับ ท่านใดถูกใจท่านใดสนใจก็ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับพี่ๆผมขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม นี่นะครับองค์นี้นะครับ เป็นหนุมานเชิญธงเนื้ออัลปาก้านะครับ ผมผิวสวยแบบนี้นะครับ 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดนะครับ ผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับ ผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับ รับชมแล้วถูกใจ รับชมแล้วสนใจ อยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ รายการไหนนะครับ ผมก็สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมได้ที่ LINE @174oiptq นะครับเบอร์โทร 090 นะครับผม 325 1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับ ผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ที่เหมือนที่ผมได้แจ้งเตือนไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมในช่วงต้นของคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นย้ำให้ฟังอีกรอบนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับ ดูให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นนะครับ แล้วก็นะครับผมหมายเลข EP ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับ แล้วก็บอกผมได้เลยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหน ผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับ แล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจก่อนที่จะเช่าบูชาได้เลยนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ